สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ทำเอง และสกุชชี่ของแท้และของไม่แท้ที่ซื้อมา แล้วก็ห้ามอันดับสกุชชี่ที่สโลว์สุด <laughs> ไหนดู <laughs> อันดับที่หนึ่ง อันนี้ซื้อมา ขนมปังอะไรไม่รู้ อันที่สอง ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ทำเอง เละ แต่ก็มีความน่ารักอยู่ นะเละอยู่นะ แต่สโลว์โคตรอะ ดูเข้ามาใกล้ๆหน่อยตากล้อง เนี่ยตรงนี้ไม่ขึ้นเลย
ในระหว่างนี้ พวกอัวจะยอมรับลือในฐานะ รักษาการหัวหน้าแก๊งของเจ้า แต่หลังจากนี้3 เดือน
โอเค
ถ้าลือยังไม่ได้ตัวคนร้ายที่สังหารเถ้าแก่หลวง
อันนี้ซื้อมา
ลือจะพ้นสภาพ
ของปลอม
เป็นหัวหน้าแก๊งทันที
เอาลงไหนเอาลงไหน อันนี้ไปเทรดมา ปลอมเหมือนกัน มั้ง ไม่รู้มีแท็กมีลายเส้น ถ้าใครรู้ว่าของปลอมหรือของแท้ ไม่รู้นะ ว่าของแท้หรือของปลอมถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกใต้คลิปด้วย อันนี้ของปลอมรู้เลย ไม่รู้ชื่ออะไรบัตบันมั้ง ทุกอย่างทุกตัวจะมีสองอัน ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ คาบิ เหลือสามอันนะ และอันสุดท้าย i bloom นั่นก็คือแพนด้า i bloom ที่ผมทำขึ้นมาเอง นี่ i bloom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  แพนด้า i bloom มันจะไม่สโลว์อยู่แล้ว
จากเก้าอี้หัวหน้า
เดี๋ยวหลังจะมาสอนทำแล้วกัน วันหลังนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยว่า ไอโดนัทคิตตี้นั่นน่ะของแท้หรือไม่แท้บ๊ายบาย